เด้อมือเจ้าเด้อ เดี๋ยวแม่ แม่จะขึ้นไปเปลี่ยนชุด
ดิดิง
ยัง
ดิดิง ดิ ดิง จู
ดิ้งใคร
จู
จู จูใคร
ดิดิง
เล็กหรือใหญ่ จูใคร
จูดิดิง
เล็กหรือใหญ่
ชิรงดาว
บอกว่าได้
ชิรงดาว
ใส่รองเท้าโอเคโยจะใส่รองเท้าอันไหนเออ เอ้ย ลดน้ำหนักลดพุงกินตัวไหน เอ้าเขาก็กินกันตัวดำกับตัวขาวผสมกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะตอนนี้ ฮะ
ใช่ตรงนี้
โอเคสิใส่ตัวนี้โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ โอ้ยมันแม่นแนวบ่เนาะเจเดนเอานี่ เอา เขาสิใส่รองเท้าว่าสัน มามาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ใส่ให้เดี๋ยวกันแป๊บนึงแป๊บนึง ยืนบิดอะไร ยืนบิดอะไร มันแมนบ่ล่ะเจ ใส่ ใส่รองเท้าแป๊บนึง เดี๋ยวใส่เข้าไปงัดเข้าไปเป็นยังฮะนี่ เดี๋ยวแม่ทำให้ไหมอย่าเฝ้า
ป้า
อย่าเฝ้าเด้อ เข้าใจป่ะครับ
ให้ คือ
ถามพี่ๆเบิ้งไปยังบ่
แม่ม
ไปเล่นน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องแกะแม่ต้องแกะสายมันออกก่อนนะลูก ถามพี่ๆเบิ้งพี่ๆครับ ถามเบิ้ง เดี๋ยว
ไฟ
ไฟเอียง
มีไฟด้วย
มีไฟด้วยเอียงมีไฟ เอียงมีไฟด้วยเกิบเหรอ อันนี้เกิบใคร
กี
สีอย่างนี้
สีเขียว
สีอย่างก็
สีแดง
บอเบาดีๆสีเขียวถึกแล้วเบาเบาเข้ามาเขียวดีๆมั้งสีอย่างก็
สีเขียว
สีเขียวครับ
สีเขียวครับ
เอออะ
โอ้เจ็บ
โอ้เจ็บนั่นแหละมันน้อยกว่าตีนแล้วนี่ค่ะมันใส่ไม่ได้
ออก
มันเอาออกเลยนี่มันใส่ไม่ได้แล้ว สีใช่สุดใด
เชียมาที ใช่ไหมที
ใส่ใส่สีใส่มังกี้
อ่า
เออว่าสันสีใส่สุดมังกี้สีใส่กางเกงมังกี้บ่
บอก
แมนบ่ครับ
เห็น
แมนครับบ่โอเค ไลฟ์เสร็จตอนเล่นน้ำด้วย
ดูชาออกอะไร มันไม่ดูชาออก
โอเค สีใส่สุดไหน
มังคี
สีใส่กางเกงมังกี้บ่ สีใส่กางเกงมังกี้ว่าซั่น แต่ถอดออกอันนี้ถอดออกเดี๋ยวแม่
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ก็อยู่เป็นคนใส่เอง อยู่เป็นคนใส่เองเป็นคนเลือกเอง ช่วยกูด้วย
คุณหลวงพ่อ
ของหลวงพ่อโอเคอันนี้ของหลวงพ่อ หลวงพ่ออันนี้น้องบอกว่าเป็นของหนู
น้องหนู
น้องหนูอยู่ไหน
น้องหนู
น้องหนูอยู่ใส่
น้องหนู
ว้าวนี่น้องหนู
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
น้องหนู
น้องพ่อน้องหนูเอาวะ บอกพี่ๆสิพี่ๆ ไปเล่นน้ำไหมครับชวนพี่ๆเร็ว
ไปเล่นน้ำ
ไหมครับ
ครับ
ไปกับเจเดนไหมครับ ไปกับเจเดนไหมครับถามมึง
ครับ คุณมามี
ครับอันนี้ของมามี
คุณหลวงพ่อ
ของหลวงพ่อ เออ ไปเล่นน้ำลำไย
น้ำใหญ่
โอเคเบ้าไม่เบิ้ง
น้ำใหญ่
ถูกต้องเก่งมากพี่พี่เจเดนเก่งไหมครับ ขอบคุณครับมามีก่อน
ต้อง
ถูกต้อง ขอบคุณครับมามีก่อน หมูเจ้า <laughs> เอ้ยเนาะเออ เอาอีกบอกครับ
น้ำใหญ่
ครับลำไยภาษาอังกฤษว่ายังไงเนี่ยภาษาอังกฤษว่ายังไงนี่ อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ลำไย
ลำไยเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเรียกว่า longan longan Yes นะคะ น่ารักมากขอบคุณนะคะพี่
ลุน ลุนกัน
Yes ลองกัน เปิดเจจิตนะจ๊ะโอ้เจจิตเหลือไม่กี่ เหลือไม่เท่าไหร่นะคะ
ลุนกัน
ลองกันนะฉัน
ลุนกัน
ลองกันภาษาไทยเรียกว่าอะไร
น้ำใหญ่
ถูกต้อง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ไฟใหญ่
ลองอะไรนะ
ลง
ลองกัน
ลงกัน
Yes English say longan and in Thai is say ลำไย Okay
Yes.
Okay
ลงกัน
ลองกัน and ลำ
น้ำ
ใหญ่
ใหญ่
สวัสดีครับ เจนเดนเก่งมากๆน่ารักสุดๆ ขอบคุณนะคะอ่ะสำหรับใครที่ไม่ทันตะกี้นี้เดี๋ยวแม่เปิดให้อีกรอบนึง เดี๋ยวนางบีเปิดให้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่ตะกี้นี้จะซื้อแต่ว่านางบีจบไลฟ์ก่อนนะคะ มาเอาตอนนี้ก็ได้ค่ะพระเจ้าค่ะพี่ทีครับ เอาลำโพงออกมาเปิดเพลงให้แน่เร็ว นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อันที่เปิดให้ผู้ใดที่เอาบอกนะคะ บอกพี่ๆครับ ขอหัวใจห้าหมื่นใจได้ไหมครับ พี่ๆครับหน่อยเร็วๆพี่ๆครับไอ้ไอ้เอาลำโพงออกมาเนี่ยไอ้ speaker เออ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไร ตัวนี้ช่วยลดบวมลดโซเดียมคุมอาหารด้วยไหมไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แต่กาแฟช่วยนางบีค่ะ อันนี้นางบีพูดตรงๆเลยค่ะ แต่ว่ากาแฟซอยนางบีเพราะว่าอย่างคะมันไม่อยาก กินไปแล้วมันมันไม่อยากจริง ๆ ค่ะนางบีบอกทุกคนว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินก่อนอาหารสิบห้าถึงสามสิบนาทีแม่นวะสิบห้าถึงสามสิบนาทีใช่ไหมคะนางบีบอกแม่นวะก่อนอาหาร แต่ว่านางบีนางบีตื่นขึ้นมานางบีส่งกิน นับไปเลยค่ะสี่ถึงห้าชั่วโมง เจ้าเริ่มสิอยากกินข้าวบัดนี้พอเวลาคุณเจ้าอยากที่เริ่มอยากกินข้าวที่ยังไงคะดื่มน้ำค่ะ กินน้ำลงไปก่อนเนาะมื้อเจ้าเนาะให้ท้องมันบ่ค่อยว่างปานใดนะคะ ตัวนี้มันก็สิคุ้มได้ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง หรือว่าใครแบบว่ากลัวห้ามใจตัวเองไม่อยู่ซงกินก่อนอาหารนั่นแหละค่ะ ดีที่สุด
อันนี้
กินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะลูกลำอะไรนะ
น้ำ
ลำไยครับ อร่อยไหมลูกมานั่งตรงนี้มาไปเอามาอีกแล้วพี่กะทิเดี๋ยวอาแกะให้น้องนางบีเช้านี้นางบีกินตัวซองดำตัวนี้ไปเนาะมือเจ้าเนาะ
น้ำ
อยากได้โกโก้โกโก้บ่มีของค่ะเอ้โกโก้เบิร์ดอีลีจ้ะโกโก้เบิร์ดอีลีมามึงมีมาลูกมานั่งกับแม่ค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่แกะให้กินมาลูกมา
น้ำใหญ่
ลำใหญ่อี ลำใหญ่
ให้มันมีแกะให้
มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีแกะให้มาลูกมา ผู้ใดอยากได้บอกนางบี แม่เปิดตะกร้ากาแฟหน่อยจะเอาตัวไหนคะเอาตัวขี้หรือไม่ขี้ลำไยอาละแตอาละแต่เอาลำไยมาแลกกาแฟอยู่สวนเพื่อนปลูก เออ บ้านแม่บีคุมอาหารไม่ได้ค่ะ เพราะทำอาหารกินกันทั้งวัน <laughs> เออเอาอีหลีนี่คือเรื่องจริง อีหลีทุกคน อีหลีจ้ะยอมรับเลย คุมอาหารบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดอาหารกินกินกันเบิดมืออีหลี
เอาเอายังไง